สวัสดีครับ วันนี้วันพุธที่ 31 พฤษภาคม 2566 เป็นค่ำคืนที่อันรอคอยอันมาแสนยาวนาน เซบีย่ากับโรม่านะครับ ชิงชนะเลิศ เตะเวลาตี 2เราจะมาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันเลย เซบีย่า โคเซ่หลุย เมน ดิลีบา เทรนเนอร์เซบีย่า สู้กับยูเวนตุสถึงช่วงเวลา ต่อเวลาพิเศษ เป็นเกมก่อนที่จะเข้ามาชิงนะครับ ชนะโดยสกอร์รวม 3-2 แล้วก็เตะในลีกเมื่อสุดสัปดาห์แพ้ให้กับเรอัลมาดริด 2-1 ก็ให้ตัวหลักพักหลายคนเลยครับ นัดที่เจอกับเรอัลมาดริด พักตัวหลักไว้ชิงนัดนี้ สภาพทีมเกมนี้จะไม่มี มาร์กอส อาคุนยาที่ติดโทษแบน ในขณะที่ทางมาร์กอส ดูนัสซี่ เมนโต เตโชล่า มาเกา เจ็บแต่ทางเชซุส ซัวกิน เฟร์นันเดส ซาเอ็น เดลาตอเรส ซูโซกับ โจนจอร์ดาน โอ้ ชื่อยาวจริงๆ <laughs> พร้อมช่วยทีมหลังได้ลงสนาม เป็นตัวสำรองในเกมล่าสุดนะครับ ก็ไปดูฝั่งโรม่ากันเลย โจเซ่ มูรินโญ่ก็ให้สัมภาษณ์ออกทางสื่อว่า เหมือนทีมเขาว่า กูรูหลายสำนักมองว่าโรม่าเป็นรองมากในถ้วยใบเนี้ย มูรินโญ่ก็ให้สัมภาษณ์ไปว่ามันก็เป็นแค่เรื่องประวัติศาสตร์นะครับ น่ายินดีด้วย ที่เซบีย่าเข้าชิง 6 ครั้งแล้วก็ได้แชมป์ถึง 6 ครั้งเลย นัดนี้ก็ชิงคัดนัดที่ 7 แล้ว โจเซ่ มูรินโญ่กุนซือโรม่า ผ่านเกมก่อนที่จะเข้ามาชิงก็ผ่านเลเวอร์คูเซ่นมาด้วยสกอร์ 1-0 ในเกมนัดที่ชนะเลเวอร์ไปเยือนเลเวอร์ชนะมาก็ใช้แท็กติกนะครับ เล่นแรง <laughs> ส่วนเกมนัดในลีกก็บุกไปแพ้ฟิออเรนติน่า 2-1 พักตัวหลักยกทีมเลย เพื่อเกมนี้โดยเฉพาะ เกมนี้ทางโรม่าก็ไม่มี ริคาร์ดอฟกับ มารัส คุมบุลล่าที่เจ็บ แต่ทางเปาโล ดิบาล่ากลับมาซ้อมได้แล้ว มีลุ้นช่วยทีมได้ หลุยส์ ปาติซิโอเฝ้าเสา กองหลัง จานลูก้า มันชินี่ คริส สมอลลิง และโรเจอร์ อีบาเนส ยืน 3 ประสานนะครับ มิดฟิลด์วางเซกี้ เซลิก ไบรอัน คิตตันเต้ เนมันยา มาติด และเลโอนาร์โด สปินาส โซล่าตัวลุก ลอเรนโซ เปลเกรินี กับสเตฟาน เอลชลาวี ทำเกมในแดนหน้านะครับ มีเทมมี่ อับราฮัมเป็นหน้าเป้า เกมนี้เซบีย่าก็จะมากับระบบ 4-2-3-1 ส่วนโรม่าก็มา 3-4-2-1 เกมนี้ก็ผมว่ามันเป็นบอลสามหน้า เสมอก็ได้ แพ้ก็ได้ อะไรก็ได้ แล้วก็ไปดูอัตราต่อรองนะครับ ช่วงหัวค่ำกูรูแบบว่ามองว่าเซบีย่าแต่ตอนนี้เหมือนในหน้าการเดิมพันอะโรม่าได้น้ำน้อยกว่าอีกนะ แทง100ได้80กว่า แต่เซบีย่าแทงเต็มได้เต็ม โอเคครับ นี่ก็เป็นอัปเดตข่าวสารเซบีย่ากับโรม่าก่อนชิงชนะเลิศตี 2นี้นะครับ ส่วนตัวผมเชียร์น้ำมูชอบน้ำมูครับ แต่ถ้าเล่นมันก็เข้าขาผมก็ว่าเซบีย่าบุกดุดันดี อยู่ที่ชอบนะครับ บายบาย